อืมครับ
ตดใส่หมู่ตดใส่เณรองค์นั้นเด้โอ้ยตดใส่เณรเมฆมาแต่บุรีรัมย์
บ่เอ้า บ่เอาเราเว้าเรื่องเรียนเป็นไดแหน่เอาเพิ่นสอนหยังแหน่ตอนนี้
อืม
ก็สอนเพิ่นก็สอนเพิ่นสิขึ้นสรรพนามมื้อนี้ล่ะครับ
โอ้มื้อนี้ขึ้นสรรพนาม เณรพี่เหรอลูก
ครับ
ขึ้นหยังลูก
ก็เรียนห้องนำกันครับเรียน
เป็นเจ้าพนัก
บ่
ห้องนำกันของอาจารย์นี่
เขาให้ท่องทรงแบบบ่ลูก
ห้องให้ด้วย
อืม
ให้ท่องใจไหมหน้าห้อง
บ่โอ้พี่กับเดียวผู้ใดท่องไวกว่ากัน
บ่จักของเพิ่นลางเทื่อมันก็เพิ่น
บ่เพิ่
ฮอด
นั่น
นไวกว่าหมู่
ไสแล้วผู้ใดฮอดไสแล้ว
เออผู้ใดฮอดเอารายงานพนมมือรายงานเอาเน้นเดียว รายงานอาจารย์เบิ่งท่องถึงใด
เณรเดียวท่องฮอดไสแล้ว
เอา
มันสิอยากอายแท้
เอ้าก็สิอยากอายหยังท่องซื่อๆ
ครูบาอาจารย์มาเยี่ยมฮอดที่ก็สิมาอายล่ะลูก
คันว่าทวนก็พวมแต่ ทวนปัทโมแล้วเมื่อวานนี้โอ้ทวนกิ่งศัพท์แล้วเมื่อวาน
โอ้กิ่งศัพท์บ่
โยเย
อืม
โอ้
สรรพนาม จบกิ่งศัพท์
เน้นพี่เหรอลูก
ผมเรียนหนังสือของอาคม
อาคมก็อาขยาตตั่ว อืม
คมฮะอาคมถึงอาขยาตเหรอ เจ้าถึงกิ่ง
บ่ทบทวนครับ
บ่
โตไปหน้าเด้อบัดโตไปหน้า
โตไปนานแล้วครับ พุ่นล่ะครับ
อืม
มัน
พู้นล่ะฮอดไส
ยังบ่ทันได้ฮอดเพิ่นดอกครับ
อืม
มันได้เด้อ
เร่งเอาเว้ย สอนอยู่ประจำได้ว่าอั่น
อาขยาต เออ
หลักสำคัญคือไวยากรณ์ให้ท่องให้ได้ อย่าสิไปช้าไวยากรณ์ให้ท่องตลอด
ฟ้าวเลย ตอนสมัยอาจารย์เรียน ตื่นมาตี 3ตี 4มาท่อง
ธรรมดานี่เข้าพรรษามันจบเล่มแล้ว
แม่น
อืมนี่ยังบ่ทันจบเด็กน้อยรุ่นนี้บ่แทบสิบ่มีผู้ใดจบเลย ธรรมดานี่ถ้าเข้าพรรษานี่ต้องจบแล้วจบ ตัดทิศแล้ว
สมัยก่อนนี่อาจารย์ต้องไปร้อยท่องได้ให้เขารับเบิดจึงค่อยไปร้อยท่อง
อืม อืม
ไปพูนย่างไปหม้องใดมีไฟก็ย่างท่องไปท่องมา เพื่อสิได้โอ้ยท่องม่วนตัวท่อง ปันว่าอันนี้โลด
เห็นว่าตื่นมาตี 4นี่มาท่องนี่
แม่นมานั่งท่อง
ตี 5นี่
ท่องทั้งมนต์ท่องทั้งบาลี
อืม อืม
แม่นท่องม่วนตัว
เลิกเด้ออยู่นี่ว่าน้อย
อืม
โอ้ยอาจารย์ก็แต่ก่อนตอนเป็นเณรน้อยก็นอนดึกแปลหนังสือแล้ว ตอนเช้าก็เผาตื่นมาตี 4เพราะว่ามันทำวัดตี 4 ครึ่งมันก็บางเทื่อก็ตื่นมาสักตี
อืม
3
อืมบ้านนอกเราตื่นตี 3 ครึ่งตี 4ทำวัดแล้วทำวัดแล้วก็กวาดใบไม้กวาดลานวัด
อ่า แม่น แม่นบิณฑบาตไปก็ถือบาลีไว้ก่อนไปนำท่องไปนำโอ้ยม่วนตัวล่ะ
อืม อืม เอาใส่ฝาบาตรไปเขียนถ้าอยากสิได้ส่ำนี้นี่
เออ
มื้อนี้เราสิท่องนี่ใส่ฝาบาตรไปบิณฑบาตยามมื้อเช้าก็ท่อง
เราต้องกะ
ยืนรอท่องอืมอืมอืม
ว่ามื้อนี้เราจะเอาจักแผ่นจักหน้าเราต้องตั้ง
ตั้งปณิธานไว้ตั้งกฎเกณฑ์ไว้เลย
สัจจะ ตั้ง มโนปณิธานของเราไว้ว่ามื้อนี้เราสิเอาจักแผ่นเอาจักหน้าเราต้องเฮ็ดให้ได้ อันเฮ็ดได้มันก็เป็นความภาคภูมิใจเรา แม่นบ่ลูก เวลาเราท่อง สมมุติว่ามื้อนี้เฮาท่องเฮา ตั้งมโนปณิธานว่าเฮาสิท่อง3แผ่นแต่ว่าเฮาไปท่องได้4แผ่นมันก็เป็นกำไรเฮา เป็นกำไรเฮา ถ้าเฮาท่องได้ตามเป้าหมายเสร็จปึ๊บ ก็ถือว่าเฮาเฮ็ดได้มันก็สิเป็นความภูมิใจของเฮา พี่นำใจอยู่บ่ลูก
ครับ
ตั้งใจ พ่อแม่เฮาก็ตั้งหน้ารอคอยครูบาอาจารย์ก็ตั้งหน้ารอคอยโอ้ย ต้องมาเรียนก็อยากให้ได้นาคหลวงอยากได้มหา ตั้งแต่เขาสิปิด เขาจะปิดบ้านฉลองพุ่นแล้ว <laughs> เอาสร้างมาเนาะ เน้นพี่ก็กินข้าวหลายๆ กินข้าวหลาย
ตุ่มไปดูที่หน้ากุฏิที่ตุ่ม
ฉันหลายๆ จะได้มีเหือมีแห้งเลี้ยน หรือว่ามีเหือมีแห้งแล่นเล่น เอามามื้อนี้ก็สิถวายกำลังใจ ถวายกำลังใจในการศึกษาสามเณรเดียวเนาะ ถวายกำลังใจให้ ศึกษา หาความรู้ นะ เล็กๆน้อยๆตั้งใจเอาเด้อลูกเด้อสาธุนี่พี่ เอาเป็น ทุนการศึกษาตั้งใจเอา สาธุ ส่วนของอาจารย์เจ้าวาด นะ อาจารย์เจ้าวาด อาจารย์มหา อาจารย์มหาชัชวาลก็ เป็นห่วง ว่าไปก็ให้ตั้งใจเรียน สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อลูก
เดียวยกไปทั้งถาดเลยลูก ยกไปทั้งถาดเลย
โอ้สุดยอดกันมาก ถวายอาจารย์เพิ่น มาไกลมาฮอดมาจากศรีสะเกษคนใด อยากมาเยี่ยม
เดียว
นี่พี่
ตัดข้อมูลรถนะ